บริษัททริปเปิ์ทูจำกัดร่วมกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แบรนด์สุกไก่สกัดโฟโมสแคลซิมิกซ์เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน อ s สุสดีแม็กซ์โกซีรีส์สมูทอีพีดีทีบีไฟพลัสภูมิใจเสนอสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยรายการของเรานะฮะตุลย์ลงหมอครับเหมือนเดิมครับทุกวันอาทิตย์ครับเป็นประจำครับ เฮฮ้ยะเป็นไรอ่ะโอ้เมื่อยมากครับท่านผู้ชมเมื่อวานโอ้โหยืนทั้งวันเลยไปรับงานแปดโมงถึงตีสามอ่ะฮะแปดโมงตีสามงานงานพิธีกรงานแต่งงานยืนตลอดไม่เมื่อยไม่ได้นั่งเลยเฮ้ยถ้าเป็นมันไม่เมื่อยธรรมดามันมีเส้นเขียวขึ้นเลยขาขึ้นเขียวเลยขาขึ้นเขียวเหรอใช่เป็นเส้นเส้นเลยสงสัยเป็นโรคหลอดเลือดขอด โรคหลอดเลือดคอดใช่มีอมีสิถ้ายืนนานๆนะคุณเกี่ยวอะไรก็ยืนนานเนี่ยแหละพี่เสาลีเขายืนนี่นั่งโอ้โหันั่งนานไม่เห็นเป็นไรเลยโอ้ยในยืนรอรถเมย์แบบแป๊บเดียวก็คือเดินขึ้นไปได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มยืนรอรถเมย์ใช่บนเสาลีเลยอะยืนอุ้มเนี่ยนานหลายสิบปีเลยเห็นยืนนิ่งเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยยืนนิ่งอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่น มันปั้นไม่ไม่ไมเป็นไรหรอกโอ้ยขาคือจะแข็งแรงลดิแต่เราเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยอันตรายแล้วนะเออไปคุยกับหมออไรอย่างงี้ไปคุยกับหมอดีกว่าเพื่อความชัวเนี่ยจะได้หายทีไปไปเมือ <ไป S 1> ม่อไปเมือ่อใช่ไหมเลยตัวมันหนักเอาเละครับท่านผู้ชมรายการตลุยโรงหมอวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคหลอดเลือดขอดกันครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ ส,ว,สวัสดีครับคุณหมอครับครับศาสาตราจารย์นายแพทย์จุมพลวิลาศรัศมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสารยกรรมหลอดเลือดโรคหลอดเลือดขอดมันมันเป็นยังไงครับคุณหมอออถือก็ขอให้ดูเรื่องหลอดเลือดกอนนะครับว่าหลอดเลือดองเราเนี่ยก็มีหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงใช่ไหมครับหลอดเลือดแดงนี่ก็นําเลือดจากหัวใจลงมานะครับแล้วก็มาผ่านระบบหลอดเลือดฝอยก็ไปเลี้ยงเอาไว้ต่างๆแล้วก็กลับมาทางหลอดเลือดดำจะสังเกตว่า หัวใจจะเป็นตัวปั๊มเลือดไปเลือยต,ต่างๆแต่พอไหลกลับทางหลอดเลือดดาแล้วเนี่ยต้องไหลกลับเองนะครับเรบพราะฉนั้น,นกลไกของหลอดเลือดดำเนี่ยจะต้องทําให้เลือดไหลกลับขึ้นมาที่หัวใจได้ซึ่งมันจะต้องต้านแรงน้งถ่วงด้วยเพราะว่าออกมาไหลขึน้นไหลขึ้นแล้วต้องไหลาทางเดียวด้วยถ้ามีการไหลย้อนกลับปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็จะไปกองในหลอดเลือดหลอดเลือดก็จะโป่งพองเป็นหลอดเลือดขอดขึ้นมาอ๋อนั่นไงก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าหลอดเลือดของคนเรานั้น จะมีทั้งหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำโดยหลอดเลือดแดงจะมีหน้าที่นำเลือดที่ถูกปั๊มจากหัวใจไปเลี้ยงตามอวัยวะต่างๆแล้วจะถูกส่งกลับไปฟอกใหม่ทางหลอดเลือดดำนั่นเองซึ่งการไหลกลับนั้นเลือดจะไหลด้วยแรงดันที่ต่ำกว่ามากเพราะฉะนั้นในหลอดเลือดดำจึงมีลิ้นเป็นกลไกป้องกันไม่ให้เลือดที่กำลังไหลไปที่หัวใจเกิดการไหลย้อนกลับได้ ซึ่งลิ้นนี้จะมีอยู่ในทุกระดับของหลอดเลือดดำเลยล่ะครับแต่ถ้าเจ้าลิ้นตัวนี้เกิดเสียขึ้นมาเลือดที่ควรจะไหลไปที่หัวใจก็จะเกิดการไหลย้อนกลับทำให้ไปอัดแน่นรวมกันจนเส้นเลือดโปง่งพองและกลายเป็นโรคหลอดเลือดขาดขึ้นมานั่นเองครับส่วนใหญ่ผมเห็นเขาเป็นกันที่ขาครับหมอใช่ครับทำไมมันต้องเป็นที่ขาแขนไม่ได้ครับหมอก็เพราะว่า เลือดนี่มันต้องไหลต้านแรงโน้มถ่วงขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะนั้นแล้วก็เลือดมันก็หลอดเลือดมันก็ต้องทํางานบริเวณอื่นอย่างแขนเนี่ยมันก็อาจจะไหลกลับได้ง่ายมันมียกมีอะไรบ่อยๆนะคุณหมอนะันะไหลับแต่ขาถ้าเรายืนเนี่ยมันจะต้องบ้านขึ้นมาตลอดแสดงว่าอนี้ลิ้นไอ้ลิ้นที่เปิดปิดเลยเขามันมันไม่ค่อยแข็งแรงเลยคุณหมอใช่ครับกลไกก็จะมีทั้งลิ้นเปิดปิดที่จะป้องกันไม่ให้เลือดมันไหลหายนั้นอันหนึงแล้วก็ตัวของ กล้ามเนื้อของหลอดเลือดดำเองนะครับซึ่งอาจจะบางว<อ>่าหลอดเลือดแดงก็จะช<า>ุบแล้วก็กล้ามเนื้อของเราเองก็จะพยายามบีบให้เลือดเนี่ยไหลกลับเข้าไปาต้านแรงงงทวงของโลกให้ขึ้น<า>ไปสู่หลอดเลือดดำใหญ่แล้วก็เข้าไปที่หัวใจได้บางคนนี่ถ้าเกิดมีการเจริญเติบโตผิดปกติของหลอดเลือดนะครับก็จะขึ้นได้ทุกที่ไอ้คุณหมอบอกว่ามันเป็นโรคเนี่ยนะโรคหลอดเลือดคอเนี่ยคุณหมอโรคนี้มันก็ต้องมีมมีอันตรายมีอะไรยี้นะใช่ครับใช่ไหมอันตรายบางคนนี่อาจจะ อันตรายต่อจิตใจก็ได้นะครับคือดูแล้วไม่สวยโอ้โหไม่กล้าสยไม่สวยเลยล่ะผมไม่เห็นคือเสียเซลเสียเซลแต่บางคนก็จะมีเช่นการอักเสบของหลอดเลือดนะครับหรือว่ามีมีแผลเรือรลังเกิดขึ้นได้นะครับแค่ อักเสบนิดหน่อยเห็นไหมครับนี่คือรอยหลอดเลือดพอมันเลือดลงมากองนานๆมีหลอดเลือดขอดมันเกิดการอักเสบขึ้นมาได้ตรงนี้ก็จะเจ็บขึ้นมาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนไข้จะมาหาครับหรือบางทีรอจนผิวหนังก็จะคล้ำเลยนะครับคล้ำเลยเห็นไหมครับเป็นหลอดเลือดขอดโอ้ยงี้ก็หลอดเลือดขอดมันอยู่ข้างในนี่แหละครับแล้วก็ทาให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาคบางคนนี่เป็นเยอะๆอันนี้คือคนที่ผมต้องผ่าตัดนะครับมีการอักเสบเลยฮะจนติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยไมกลา เห็นไหมครับติดเชื้อเน่าเราก็ต้องเอาหนังออกทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างเงี้นะครับบางคนจะเป็นแค่อย่างที่บอกปัญหาแรกเรื่องความสวยงามหรือบางคนก็อาจจะปวดหนักๆเล็ยน้อยๆยืนนานๆจะเริ่มแล้วมันหนักที่ขานะมีตะคริวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเกิดจากหลอดเลือดขอดได้คุณหมอคุณถามหน่อยฮะไอ้โรคเนี้ยนะฮะถึงเสีย่ยงนะคยับเดี๋ยวมันดังไปดูคุณหมอนะไมเนี่ยโล้วมันมันยังไงครับ เสิ้ตายไหมตายไหมถ้าเกิดว่ามีริมเลือดไปอุดในหลอดเลือดซึ่งหลอดเลือดขอดเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทําให้เกิดริมเลือดอุดตันในหลอดเลือดดาใหญ่หรือหลอดเลือดดาลึกนะครับและถ้าหลอดเลือดดาลึกมีการอุดตันแล้วก็หลุดไปที่ปอดนะครับจะทําให้เกิดหลอดริมเลือดอุดบริเวณหลอดเลือดที่ปอดนะครับแลวคนไข้เนี่ยจะเสียชีวิตได้ประมาณ25%ถ้าเกิดภาวะนั้นไอ้คนที่มีปัจจัยเสี่ยงอะไคุณหมอตัวที่หนักๆเลยนี่คือเรื่องของกรรมพันธุ์ถ้าคุณพ่อคุ การทํางานกันอะไรงี้ถ้าเราต้องยืนต้องเดินนานๆนะครับวันละหลายๆชั่วโมงเนี่ยในโรงงานนคพบสถิติมีมากกว่าว่าอะไรนั่นอะไรงี้ใช่ไหมฮะปัจจัยเสี่ยงที่จะทําให้เป็นโรคหลอดเลือดขอดได้นั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ 1. กรรมพันธุ์ในคนที่มีพ่อแม่หรือญาติที่เป็นโรคนี้ก็อาจจะเป็นได้ครับ 2. กิจกรรมในชีวิตประจําวันต่างๆเช่น การยืนหรือเดินนานๆเพราะจะทําให้เลือดที่ขานั้นไหลกลับไปยังหัวใจได้ยากเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนั่นเองครับอ๋อโอเคครับคุณหมอแล้วเรามีวิธีการการตรวจไหมครว่าหลอดเลือดของเรานี่มันแบบมันมีขอดมียักมีอะไรใดๆยังไงครับการตรวจนี่เราก็เริ่มตั้งแต่เริ่มจากการดูนะครับว่าว่ามีหลอดเลือดขอดเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วเราก็จะมีการตรวจโดยการลัดแล้วก็ดูกลไกการไหลของเลือดดูซิว่าจุดที่เสียเนี่ยมันอยู่บริเวณไหน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการใช้เครื่องอเราเรียกว่าเครื่องเสียงความถี่สูงนะครับที่เราสามารถใช้าาวัดน,นะคร<อ>ับเราเริ่มตรวจกันเลยดีไหมครับได้ฮะได้ฮะคุณหมอพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันนะครับว่าคุณหมอจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้างสักครู่ครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำแคลซีมแ็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง ก็เดี๋ยวครับครับผมติ๊กยืนในลักษณะนี้นะครับไหนคครรัับบผมยืนแล้วก็เอามือโน้มตัวไปด้านหน้านะครับนิดหนึ่งนะครับครับครับอย่างนี้ครับทิ้งน้ำหนักตัวไปทางด้านหน้านะครับผมเริ่มต้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตยกขากระเจงนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอะไรครับนี่อะไรฮะรองเท้าอ่ะอะไรฮะรองเท้าอ่ะก็รองเท้าเขาไม่ได้ใส่มาแต่แรกแล้วไงตั้งแต่ไปมาตั้งแต่บ้านตั้งแต่เช้ามันรีบรีบรีบออกมารีบออกมาแล้วไม่มีรองเท้าไม่มี ไม่เคยใช้รองเท้าเลยจริงๆทุกครั้งที่เวลาจัดรายการใช้ทาดำมองจริงๆถ้าสะดวกที่เราจะให้ถอดกางเกงแล้วเปลี่ยนผ้านุ่งจะดีกว่าแต่วันนี้เราลองสาธิตคร่าวๆแล้วครับคร่าวๆเลยครับเห็นยังไม่รู้เห็นยังงครับผมเห็นยืนยืนแล้วก็โน้มโน้มตัวลงโู้วน้อมดูแล้องน้อตรงนี้ก็ได้นะครับครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไปข้างหน้านะครับขับเห็นไหมครับเริ่มต้นเราก็จะดูว่ามีเส้นเลือดขอดไหมใช่ไหมครับมีเส้นเลือดอันนี้เริ่มเห็นไหมครับเริ่มเลยไหนี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่นี่นะครับ เขียวเขียวนี่เน่นั่นแ่ะใช่เลยใช่ไหมครับครับเราจะวัดขนาดนะครับถ้ามากกว่า3มมิลเราถือว่าเป็นหลอดเลือดคอร์ดนะครับในกรณีนี้ก็ยังไม่มีการโป่งพองที่เยอะเหมือนกับเป็นเส้นขึ้นมานะครับหลังจากที่คุณหมอตรวจดูด้วยตาเปล่าแล้วก็จะใช้เครื่องรับเสียงความถี่สูงขนาดเล็กตรวจดูอีกทีเพื่อฟังเสียงการไหลเวียนของเลือดว่าผิดปกติหรือไม่อันนี้เป็นสัญญาณหลอดเลือดแดงครับได้ยินไหมครับ ครับวูบวูบวูบมาได้ยินครับคุณหมอแล้วถ้าเราขยับไปนิดนึงมันจะเป็นหลอดเลือดดำนะครับแต่บางทีการไหลเวียนหลอดเลือดดำเนี่ยมันจะต้องใช้การกระตุ้นช่วยครับแต่เราต้องบีบที่ขเห็นไหมครับครับมันอาจจะมีการส่งผ่านของเลือดขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ยินเสียงที่เป็นที่เป็นฟู่ขึ้นไปนะครับแต่ว่าจะไม่มีการไหลย้อนกลับในคนปกตินี้ครับพอเราปล่อยมือปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่เห็นว่ามีเสียงย้อนกลับลงมาเสียงคู่ย้อนกลับมาจาก้วงนี้เสียงเฉพาะตอนรบีนะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็จะให้คุณซูโมกิกขึ้นนอนบนเตียงเพื่อทำการตรวจในขั้นต่อไปครับซึ่งการตรวจในขั้นตอน,นี้คุณหมอจะลองยกขาของคนไข้ขึ้นถ้าคนที่เป็นหลอดเลือดขอดพอยกขาแล้ว หลอดเลือดก็จะยุบลงไปเพราะเลือดจะไหลกลับขึ้นไปได้แล้วนั่นเองครับและเมื่อเลือดไหลกลับไปปกติแล้วคุณหมอก็จะใช้สายรัดรัดที่บริเวณต้นขาโดยเริ่มจากขาหนีบไล่ลงมาเพื่อหาว่าหลอดเลือดนั้นเสียบริเวณไหนซึ่งถ้าเกิดรัดสายรัดเหนือบริเวณที่หลอดเลือดเสียแล้วละก็พอคนไข้ลองยืนดูหลอดเลือดที่เคยโป่งก็จะหายไป เพราะเลือดจะไม่สามารถไหลลงมาได้นั่นเองการตรวจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าบางคนที่มีหลอดเลือดขอดอยู่แล้วถ้ายืนเนี่ยเราก็จะเห็นหลอดเลือดขอดใช่ครับแล้วเราก็จะใช้วิธีรัดรัดบริเวณต้นขาเลยหลอดเลือดก็จะโป่งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะให้ให้คนไข้เดินนะครับซึ่งการเดินก็เดินเดินเร็วสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องถึงจะวิ่งเดินไปเดินมาระยะึ่งการเดินเลือดก็จะไหลกลับทางเส้นเชื่อมต่อเข้าไปหลอดเลือดดำ นะครับถ้าเกิดว่าระบบเชื่อมต่อยังดีไม่มีตันตันของหลอดเลือดดำลึกเดินเดินไปเนี่ยเซนเซอร์ที่ขอดูเนี่ยมันจะยุบลงไปดังนั้นเราก็จะต้องไปตรวจเครื่องเสียงความถี่สูงหรือที่เรียกว่าอัลตราซาวนนั้นจะเช็คการไหลเวียนของเลือดด้วยนะครับในเครื่องใหญ่นะครับไปตรวจเลยดะฮะใช่แล้วเดี๋ยวกลับมาคังผลฟังผลฟังผลอ่าไปไปและเมื่อตรวจขั้นต้นเสร็จแล้วคุณกิ๊กก็จะต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเข้ารับการตรวจละเอียดด้วยการทำอันตรซาวอีกทีครับสวัสดีครับคุณหมอครับดีครับุณหมอครับสวัสดีครับนายแพทย์วิทยาประสิทธิ์บรนันรังสีแพทย์ก็จะเป็นการตรวจดูเส้นเลือดขอดโดยใช้ด็อปเปอร์ก้าซาวนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ได้ผลดีแล้วก็ไม่ไม่ทำให้คนไข้ต้องเจ็บนะครับ การตรวจ d o p p เปอร์เอลโทรซาในครั้งนี้เป็นการตรวจดูหลอดเลือดดำของขาซึ่งมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับคือหลอดเลือดดำส่วนลึกหลอดเลือดดำบริเวณผิวหนังและดูส่วนที่ใช้เชื่อมหลอดเลือดทั้งสองและการตรวจนี้ยังแสดงให้เห็นว่ามีความผิดปกติของลิ้นปิดเปิดภายในหลอดเลือดหรือไม่โดยจะต้องมีการทดสอบด้วยการบีบขาเพื่อให้เลือด ถูปั๊มขึ้นไปข้างบนถ้าลิ้นปิดเปิดปกติดีเลือดก,ก็จะไม่ไหลย้อนกลับนั่นเองครับโอเคครับคุณกิ๊กเสร็จแล้วเรียบร้อยอเดี๋ยวไปฟังผลจากคุณหมอในระบบเส้นเลือดอีกทีหนึ่งนะครับอ,อ,อีกสักครู่กลับมาฟังผลการตรวจของคุณกิ๊กกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ ไปตรวจเรียบร,อยร้อ,อยแล้วไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเป็นไงบ้างครับรฟังผลบางคนชั่นี้หน่อยได้ไยิครับอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย,นตย,ยตายใกล้ตายแล้แดงตายสีแดงกับสีดำเนี่ยบอกว่าเลือดวิ่งไหลเข้าหาตัวโ r ร b ตรวจมากกว่านะครับไหลออกจาก p บบตรวจถ้าเราจาะตรงตำแหน่งแดงก็แดงดาก็ดาคือมันจะเป็นการไหลทิศทางการไหลของเลือดนะครับว่าเป็นเลือดอะไรอันนี้ก็คือเขาก็จะให้ดูหลอดเลือด หลอดเลือดดําลึกนะครับเราก็จะดูสัญญาณการไหลของเลือดว่ามีบอกอพร่องไหมมีการตันหรือเปล่าครับแล้วก็ก็ดูทางไหลนะครับอันนี้ดูนะครับอันนี้ก็ออกมานะครับแล้วก็จะวัดดูคลื่นการไหลว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ตอนบี ตอนบีบปั๊บขึ้นมาอย่างนี้เลยดูซิว่ามันเวลาเราบีบแล้วมีการหลย้อนกลับไหมเหมือนที่ผมตรวจที่ขาเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้เราจะเห็นแล้วก็ได้ความแน่นอนมากกว่าเพราะว่าเครื่องนจะละเอียดกว่าและสามารถดูเวฟได้ว่าพอหลังจากบีบว่ามีการไหลย้อนกลับของคณกินไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคือปกติแต่มันเหมือนมันมีว่แววว่า ไม่มีโอกาสจะเป็นสูงครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของบริเวณตัวหลอดเลือดดาเองที่มีปัญหาก็เริ่มมีการขยายตัวของหลอดเลือดเป็นพวกผมทํางานพิธีกรบอกคุณหมอต้องยืนต้องอะไรบ่อยๆบางทียืนเป็นวันเลยนะคุณหมอครับบางบางทีก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัจจัยอย่างที่เราบอกว่าเรื่องของการทํางานต้องยืนใช้ชีวิตประจวันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย อ่าเบื้องต้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีอาการยังไม่ถึงกับเป็นแผลเรื้อรังไม่ถึงกับอะไรนะครับการรักษาเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันมากกว่านะครับเราก็อาจจะเริ่มด้วยจากการใส่ถุงน่องนะครับบางคนบอกเฮ้ยผู้ชายใส่ถุงน่องเลยคุณหมอบ้าเใส่ถุงน่องใช่ัใส่ถุงน่องเลยเหรอลาดอกไม้ถุงน่องอะไงครับหมอพยาบาลที่จะใส่ค่อนข้างเยอะเลยเพราะเขาเขาอยู่ใกล้หมอเขารู้ว่าเป็นยังไงเขาต้องเดินแล้วยืนเขาต้องยืนต้องยืนต้องเดินไงโอ้พยาบาล ลักษณะมันก็จะไม่เหมือนถุงน่องที่เรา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 ไปเจออะไรนะครับตามห้างสรรพสินค้าที่เราได้ครับคุณหมอบอกถุงน่องผมนึกว่าเป็นบางๆนะไม่นลยี่เหมือนมันหนาเลยที่ขาเลยด่มหนาๆเลยเพราะอย่างนี้นะฮะแล้วอันนี้เนี่ยเขาจะถักทอด้วยความดันที่เราเรียกว่าเป็นความดันไล่นะครับจะทํางานเหมือนหลอดเลือดดาอย่างเช่นเขากะว่าบริเวณข้อเท้าเนี่ยจะได้ความดัน15บห้า ตรงนี้ก็จะน้อยลงไปเป็น12เป็น10เพราะฉะนั้นมันจะค่อยๆไล่บีบเลือดกลับเข้าไปักไม่เท่าฮะไม่เท่ากันคุณหมอแต่ว่านี่ที่ผมทำนี่ในหัวนะไอ้ถุงน่องนี่นะฮะมันมันแค่นี้เองใช่ไหมเกิดแล้วปัญหาจอยู่ข้างบนอะ คืออันนี้ถนต้องไม่ต้องยาววันนี้เลยครับมีมีหลายมีหลายขนาดนะครับแบบแบบยาวก็มีแบบสั้นก็มีบางคนก็มีแบบเต็มตัวเลยนะครับเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวนี่ต้าใช้ที่แก่ด้ยเต็มตัวรหมายถึงตรวไหนอ๋อหรือขาตรงข้างโอ้โหอันนี้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามีตัวนแบบนี้ใช่ไหมเบื้องต้นถ้ายังไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยบางที ถ้าเราไม่เห็นว่ามีหลอดเลือดขดไม่มีอะไรเลยเนี่ยบางทีอาจจะเป็นจากเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอะไรได้ใช่ครับถ้าเรารู้จักบริหารร่างกายแล้วก็ออกกําลังกายอะไรที่เหมาะสมเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ต้องถึงกับ ขั้นมาใช้ถุงน่องก็มีเหมือนกันนะครับไอ้คุณดีๆอย่างผมเนี่ยมีโอกาสเป็นไหมครับผมมเคยเจอคนผอมหลายๆคนโป่งเท่านิ้วก้อยก็ยังมีนี่มีโอกาสเรือมีโอกาสนะคบวิธีการรักษาไม่ใช่คนที่เป็นแล้วแบบมันมันรุนแรงไป้ะอ่าเราต้องมาดูก่อนว่ามันมันเป็นเยอะเป็นน้อยแล้วก็อ่ามีการเสียบริเวณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การรักษาของการความสวยงามเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการฉีดยาแต่ว่าต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าฉีดแล้วจะหายไปเลยเพราะว่าบางทีมันไปเสียที่หลอดเลือดข้างบนอย่างที่บอกฉีดไปปุ๊บมันก็บันเทาได้ชั่วคราวแต่บางคนเนี่ยมาถึงเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความสวยงามเขามีอาการปวดจริงๆแล้วปล่อยไวม้มางคนอักเสบขึ้นมาเลยนะครับ,รบซึ่งการป้องกันเนี่ยจะช่วยได้นะครับ,รบแต่ว่าถ้าเป็นเยอะๆถึงขนาดเกิดแผลแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องพยายามลดแรงดันของหลอดเลือดหรือว่าเลือดที่ลงมากองนะครับซึ่ง บางคนถ้าถ้าเป็นเป็นเยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องถึงกับใช้การผ่าตัดนะครับที่จะเอาเส้นเลือดออกคือน,นี้ผ่าตัดไม่ได้แบบผ่าตัดแผลเหมือนที่คุณหมอให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมฮะอันนี้ผ่าตัดทําอะไรฮะอันนี้คือเราเอาหลอดเลือดที่มันโป่งพองออกนะครับแต่ระยะหลังๆเราก็มีวิวัฒนาการ,รนะครับเราก็อาจจะใช้พวกเลเซอร์เนี่ยเข้าไปอุดตันบริเวณเข้าไปทําให้หลอดเลือดเนี่ยมันตีบไปเลย<อ>ไม่ต้องไปดึงมันออกมาก็ได้เหมือนกันนะครับนะครับครับ อ้าวแล้ววันนี้ก็เลยพอรู้กันแล้วนะฮะเรื่องเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดขอดนะแต่คุณหมอบอกว่ามีวิธีการรักษาแต่บางทีก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วยบางทีอาชีพการงานนะฮะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะใช่ครับแต่ว่าก็อย่างที่คุณหมอบอกเออวันนี้ก็ได้พบนะอ๋อก็มีถุงน่องมีอะไรนะแต่ว่าจริงๆก็มาหาคุณหมอก่อนก่อนที่มาใส่ไม่ใช่ซื้อมาใส่กันเอง เพราะว่าบางทีคุณหมออาจจะบอกว่าไม่จําเป็นก็ได้ถูกไหมฮะใช่ครับนะแต่วันนี้เราขอขอบคุณคุณหมอนะฮะเราได้ความรู้เยอะเลยจากคุณหมอนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์จุมพลวิรัตรัศมีครับขอบคุณมากครับป้าป้าป้องกันป้าแตงชนี้ทำไมวะติ๊กอ้าวทำไมเนี่ยป้องกันโรคหลอดเลือดขอดเดี๋ยวก่อนชุดมาด้วยเคร่งขาวจะไปป้องกันโรคหลอดเลือดขอดได้ยังไงอ้าวไม่เคยเห็นมาด้วยเครื่งข้าวเหรอ เวลามันห้อยหัวเนี่ยเอาขาเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่เลือดจะไหลย,ย้อนเลยเพราะฉะนั้นป้องกันได้เอาสบายแล้วเดี๋ยวช่วยนิดนึ่งช่วยทำอะไรเนี่ยวเช่วยทำอะไรช่วยทำอะไรช่วยเกี่ยวขาเกี่ยวข้างบนแล้วอย่าหัวห้อยลงมาจะได้ไม่เป็นโรคหลอดเลือดคอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรไปเป็นโรกเฮ้ยไปช่วยด้วยขาติตช่วยด้วยเฮ้ยขเร็วาไปช่วยกันแล้วขาติตช่วยกันแล้วช่วยด้วยแล้วแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยโอเฮ้ยทีหลังทีหลังพวกเล่นอะไรไม่รู้ทีหลังพวกป้องกันพี่หน่อยดิโอ้เล่นไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยเดือดร้อนเชีไหมเนี่ยก็ไม่รู้มันจะเกี่ยวอยู่ได้นานเลยบ้าแล้วลาแล้วผู้ชมลาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ